นี่ครับผม
ไม่ให้ดูหน้ากล่องก่อนเลยเนี่ยเขาแบบดูหน้ากล่องเป็นยังไงแบบรูปเนี้ย ASMR เงี้ย
นี่เร็วๆเลยนะทิ้งขยะก่อน
เอาเร็วๆนะ เอาทิ้งเลยนะเอาเร็วๆนะ
อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมจูนแล้วก็วัดแรงม้าแรงบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากติดตั้งกล่อง ultraboost ตัว 16 ปีเข้าไปนะครับแรงม้านะครับเพิ่มขึ้นมานะครับจาก 174 มาเป็น วิ่งดีเลย แป๊บเดียวจะ 120 แล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้มีของมาอวด สิ้นปีเดือนธันวาเรามามันกันนิดนึงนะครับกับแพ็กเกจครบรอบ 16 ปีของ ECU Shop นะครับ
ใช่ครับ
เป็นกล่อง Ultra Boost นะครับ มี Limited ทั่วโลกแค่ 1,616 ใบ
ว้าว
อ๋อเข้ามา โอ้มีหยุดแม่งเบรกเลย
อันนี้ให้พี่อาก่อน
นี่เลย นะ
เดี๋ยวผมแกะ
แกะเลยป่ะ
ให้คนดูครับ
แกะ เนี่ย แบบแกะแบบสะใจสะใจหน่อยดิ
เดี๋ยวกล่องจะขาด
กล่องจะขาดนะ
นี่ครับผม
ไม่ให้ดูหน้ากล่องก่อนเลยเนี่ยเขาแบบดูหน้ากล่องเป็นยังไงแบบรูปเนี้ย ASMR เงี้ย
นี่เร็วๆเลยนะทิ้งขยะก่อน
เอาเร็วๆนะ เอาทิ้งเลยนะเอาเร็วๆนะ
โอเคครับเร็วๆเลยนี่หน้ากล่องเลยครับคือ
ขาย
หลักๆคือจะเป็นธีมไทเทเนียมเป็นธีมไทเทเนียม
แอดมินขายแอดมินขาย
ใช่ไทเทเนียมแท้โอ้ย
พอเปิดออกมาฟิงมันจะมีทั้งหมด3ชิ้นครับ product
ตัวกล่อง Ultra Boost เนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น
ใช่ครับ
plate ไทเทเนียมนะครับแล้วก็มีคล้ายๆเป็นโลโก้สติกเกอร์
โลโก้ใช่ครับจะแปะท้ายรถก็ได้แปะคอนโซลก็ได้
เป็นเพจแปะ
เป็นแผ่นเพจอันเนี้ยเขาเรียกว่าหน้าที่หลักมันคือพวงกุญแจครับที่เป็นไทเทเนียมแท้นะครับเปิดขวดเบียร์ได้
เปิดขวดน้ำอัดลมก็ได้
อันที่2ก็คือสามารถขันน็อตเบอร์8กับเบอร์10ได้แล้วก็ใช้เป็นไม้บรรทัดได้
วันนี้นะครับเนื่องด้วย 16 ปีแล้วก็ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเรายืนอยู่ท่ามกลางรถ PPV
มันจะบังมิกไหมเนี่ย
PPV
นะที่เป็นสายฮอตเนาะ
ที่ ได้รับความนิยมมากๆ
อย่าง Fortuner เนี่ย Toyota Fortuner นะเราก็รีวิวไปเยอะละนะครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ครับ
ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ตัวนี้คนก็ถามมาว่าพี่ครับแล้วพี่ไม่คิดจะรีวิว Isuzu Mu X บ้างเหรอรุ่นใหม่มานี่เลยครับวันนี้เราจะไป
อีซูซุบ้างเหรอ จัดการให้
เบสแล้วกันไม่ใช่ผมพอดีผมติดธุระเดี๋ยวเบสกับน้องเอิญจะไปรีวิว Isuzu Mu X
ใช่ครับ
ตัวล่าสุดนะครับเครื่อง 3,000
ผมจะไปลองให้ดูว่าแรงม้าจะเพิ่มขึ้นสักกี่ตัว
ตามธรรมเนียมของเรานะครับเราจะไปขึ้นวัดแรงม้าที่ dyno นะครับเราจะไม่นั่งเทียนนะครับเราจะเอาแรงม้าจริงๆมาให้ดูว่า
ใช่ครับ ถ้านั่งเทียนต้องจุดไฟเทียนด้วยพี่
ขึ้น
ร้อนนะ
นี่ไงเนี่ยแล้วพูดอยู่เดี๋ยวก็หลุด
ร้อนนะ
โอเคต่อครับต่อ
เนี่ย ก็คือเราจะได้รู้ว่าสมรรถนะที่ได้แท้จริงที่ได้มาเนี่ยมันเยอะมันน้อยแค่ไหนนะครับโดยที่เงื่อนไขเดียวที่เรามีก็คือควันต้องไม่ดำ
แล้วก็ไม่เข็นเครื่องยนต์ไม่เข็นเทอร์โบไม่เข็นแรงดัน 3 อย่างนี้คือองค์ประกอบเพราะว่าเราต้องการให้รถสามารถวิ่งใช้งานโดยที่ไม่ต้องสึกหรอครับสึกหรอแหละแต่สึกหรอตามระยะการใช้งานปกติของรถ
ไม่เค้นเครื่อง ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เราไม่เค้น
เดี๋ยวตามไปดูเบสกับเอิร์นนะครับว่าวันนี้
ใช่
mu-X ตัวใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์ 3,000 จะเป็นยังไงขับขี่เป็นยังไงก็นิด
อยากรู้
ใช่
หน่อยนะก็รีวิวเผื่อๆแถมๆไปจะได้รู้ว่าเป็นยังไงอยากลองอยากลอง
เด็กมันห้าว
เด็กมันห้าวนะโอเคโอเค
เด็กมันอยากจูนไม่ใช่อะไรหรอก
อยากจูนอยากจูนโอเคโอเคได้ครับก็ฝากไปด้วยครับผมตามไปดูกันเลย
โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูเลย ก่อนที่เราจะไปจูนรถกันนะครับผมจะให้ทุกคนดูหน้าตาของเจ้าตัวแอปพลิเคชันก่อนนะครับมันก็จะไม่เหมือนรุ่นปกตินะครับสังเกตด้านซ้ายมือบนนะครับมันจะมีการ run ตัวเลขนะครับอย่างนี้เนี่ยเป็นกล่องใบที่175นะครับจากทั้งหมดมีอยู่ 1,616 ใบทั่วโลกนะครับอันนี้เราขายมาจนถึงที่175และแค่วันเดียวนะครับแล้วก็ สังเกตด้านขวามือบนครับก็จะมีโลโก้ ECU Shop ครบรอบ 16 ปีเพิ่มขึ้นมาในแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็พื้นหลังเนี่ยเป็นธีมลายไทเทเนียมเลยนะครับบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับมีความเป็น Limited Edition มากๆส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะครับก็จะคล้ายกันกับ Ultraboost รุ่นปกติเลยครับผมเพียงแต่ว่ามีความ Limited Edition เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านล่างหรือ 16 ปี Anniversary นะครับโอเคทีนี้เรารู้ถึงข้อแตกต่างของหน้าแอปพลิเคชันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจูนรถกันครับผม โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ Dyno Test เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองนะครับปิดกล่อง Ultraboost ก่อนยังไม่ต้องจูนดูแรงม้าเดิมๆที่ล้อก่อนนะครับกับแรงบิดเดิมๆที่ล้อว่าจะมีอยู่กี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวลองปิดก่อน ต้องปิด traction ด้วยนะครับเวลาขึ้น dyno โอเคครับตอนนี้ผมจูนแล้วก็วัดแรงม้าแรงบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากติดตั้งกล่อง Ultraboost ตัว 16 ปีเข้าไปนะครับแรงม้านะครับเพิ่มขึ้นมานะครับจาก 174 มาเป็น 239 นะครับซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาทั้งหมด 65 แรงม้าส่วนแรงบิดนะครับจาก 477.5 นิวตันเมตรนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 621 นะครับก็คือเพิ่มขึ้นมา 144 นิวตันเมตรเลยคือแรงบิดรอบต่ำมาอย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างที่เห็นในกราฟเลยทีนี้เราอยากรู้แล้วว่า 65 แรงม้านะครับเวลาไปอยู่บนท้องถนนกับอีก 144 นิวตันเมตรเนี่ยเวลาไปอยู่บนท้องถนนจะขับสนุกแค่ไหนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันเลยแล้วขับเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนแล้ว เดี๋ยวเราลองปิดกล่องให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูเลย0ถึง100นะครับอ่ะอันนี้รถเดิมเดี๋ยวลองกดดูนะครับ จากหยุดนิ่งนะครับ อ้าวลืมใส่เกียร์ครับ
เอา
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยอ่ะโอเคครับ มีล้อฟรีนิดหน่อย ดูอัตราเร่งนะครับ เปรียบเทียบกัน แถมหน่อยสักประมาณ 120 แล้วกัน อ่ะโอเค โอเคครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดกล่องให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวดูว่า0ถึง120 จะเป็นไงนะครับผม อ่ะ เริ่มเลย วิ่งดีเลย แป๊บเดียวจะ120แล้ว
ใช่
อ่ะ120แล้ว โคตรเร็ว เร็วกว่าเดิมเยอะเลย หลังจากที่เมื่อกี้นะครับเราเพิ่งลงจาก dyno แล้วเราก็ไปวิ่งทดสอบกันมาแล้วนะครับแรงม้าที่เพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ 65 แรงม้านะครับผมแล้วก็แรงบิด 144 นิวตันเมตรนะครับเปรียบเทียบให้ดู 0ถึง100แม่งแตกต่างกันชัดเจน
เยอะมาก เยอะมาก
จริงๆแล้วอ่ะ 1.9 อ่ะคนที่ใช้ body เนี้ยหนักแน่นอนครับใช้ Ultraboost แก้ไขปัญหาได้ครับ
ใช่
1.9 เนี่ยผมเคยทำได้สูงสุดประมาณ 67 แรงม้าเลย
จริงเหรอวะ
ขนาดนั้นเลยล่ะ <laughs> ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็น isuzu เท่านั้นนะครับ Toyota Mitsubishi
ใช่ นิสสัน
Nissan Chevrolet ได้หมด
อ๋อ
มีปลั๊กตรงรุ่นครบทุกรุ่นนะครับ
ใช่ ราคาจะเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย2,000 บาท ซึ่งจาก 9,900 เพิ่มขึ้น 2,000 เป็นเท่าไหร่
11,900 บาท
ใช่
แล้วก็หลายคนคงสงสัยว่ากล่อง Ultraboost เวอร์ชันเดิมเนี่ยยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ราคา 9,900 บาทเหมือนเดิมสำหรับคนที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องความ
ใช่
limited edition แต่ของผมอะผมซีเรียสผมจะซื้ออันนี้เก็บไว้1เซต อีก 10 ปีข้างหน้ามันจะต้องมีคุณค่าแน่นอน
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เออหื
แม่งไม่ธรรมดาฝากกด
อ
Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่อง ECU Shop Official ด้วยนะครับสำหรับคนที่รับชมผ่านทาง Facebook ก็กดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็สามารถทัก inbox มาจีบพี่เอิญได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
<laughs> ไม่สงสัยข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับ ECU Shop อะถามพี่เอิญได้เลยทาง inbox Facebook ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมกับพี่เอิญก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ